เผ็ดกำลังดี เออผมว่าเหมาะเลยแหละ ได้ของครบ ต้มเต้าหู้ปลา อันนี้ไว้กินกันเผ็ด นิชิน รสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้ง น้ำเดือดเส้นนุ่ม เทน้ำทิ้งมากเลยเนี่ย ไมโครเวฟเขาดีจริงๆ กรอบแน่ๆ ทรงเนี้ยไก่เรา นำน้ำออกจนแห้ง แล้วก็เทผงพิเศษ ผงปรุงรสของเรา นำไปให้คนที่ซื้อมา ส่วนวิธีแก้ ความเผ็ดของเราด้วยการเติมข้าวลงไป